อาร์ตซ่าส์ท้าดวลโกะ
ไปยังทั่ว ว่าแต่นี้จะไปไหนต่อเนี่ยพี่
พี่ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้นี่จะเลิกคู่กับพี่นะถามอะไรพี่ก็ไม่รู้สักอย่างเลย
เอาละสิครับ <laughs> การเดินทางของเซียนโกะกลุ่มนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปอ่ะ พวกเขาจะตามหาอาจารย์หมากล้อมในจังหวัดนครปฐมเจอหรือไม่ ติดตามได้อาทิตย์หน้าใน อาร์ตซ่าส์ท้าดวลโกะ
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็พบกับเราท้ายรายการที่เรามาคอมเมนต์เกมนะครับนะก็เกมนี้เป็นเกมที่ ผมในเรื่องนะผมอาซ่าเนี่ยนะผมเล่นกับกมล นะฮะ
ไม่ใช่ผมนะครับ
เล่นกับกมลในเรื่องนะครับผมในเรื่องนะฮะตอนที่เราอยู่ที่ระยองกันนะครับผม เมื่อกี้ที่บอกว่าขาวใหญ่ตรงนี้ใหญ่แล้วบอกขาวดีเนี่ยแล้วมันประมาณสักกี่แต้มเนี่ยแล้วนี่นับประมาณสักกี่แต้ม
อ่า
งั้นให้นักกอล์ฟนับดำแล้วกัน
ไอ้นับให้ดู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 
เดี๋ยวผมนับขาวก่อนนะตรงนี้ 15 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 7 8 9 10ตรงนี้ประมาณ 10ตรงนี้อีก
40โอเค 10แต้ม
ประมาณ6 5 5 5 6 แต้ม
5 6 แต้ม
อืม
6ตรงนี้ที่ล่อ 10 5 56บวกคนนี้ก็ประมาณ6
46 ละ 46ตอนนี้ 10
60 นิดๆนี้ก็
60 นิดๆขาวประมาณ60
มาดูดำ
ดูดำ
นิดๆนะฮะดูดำ
ที่นี่ เก้า ตรงนี้15ใช่ไหมครับตรงนี้ประมาณ40กว่าใช่ไหมครับบวกนี้ประมาณถึง70หรือเปล่าครับก็ประมาณ70ใช่ไหมครับทั้งก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยก้อนเดียว70
ก็
ตอนนี้กัน
คือขาวตามประมาณ8แต้ม
อืม แต่ว่าปัญหาคือว่าตรงเนี้ยยังไม่รอดใช่ไหม
ยังไม่รอดยังไม่รอด
อืม
แล้วตอนนี้ขาวดีกว่า
ขาวดีกว่าแน่นอน
ขาวดีกว่า8แต้มเพราะว่าการโจมตีตรงนี้เกิดมาอาจจะเหลือได้แต้มนี้โผล่มานิดๆหน่อยๆได้อะไรนี้
ตรงนี้ เอาแค่กินมันนี้ได้ก็พอแล้วใช่ไหมครับอันนี้ตายก็จบแล้ว
โอ้ถ้ากินนี้ก็ชนะแล้วนี้ดำก็ตีนี้ขาวก็ชนะนะแล้วตอนนี้เม็ดล่าเมื่อกี้เม็ดล่าสุดคือ
อ่า
ดำ
กระโดดออก
ดำกระโดดออกแล้วตาขาวไล่โจมตีต่อขาวก็โจมตีครับ
อืม
ขาวเดิน
โจมตี
แล้วก็
ดำก็เงียบ
นี้ดำรู้ว่าถ้าเกิดดำรับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวโดนตัดตรงนี้ต่อ
ถ้ารับปุ๊บ
โดนตรงนี้ต่อ
อาจจะโดนโจมตีใช่ไหมอืม
เม็ดนี้คือเพื่อแบบให้กลุ่มมันสร้างเชฟไม่ได้
เมนี้
ไม่
ใช่ไหมสร้างเชฟไม่ได้ไม่ให้มีห้องก่อนใช่ไหมแล้วก็ตัดโชกเข้าไปนี่ก็
ให้มีห้องใช่ไหม
ไม่นี่ตายก็ไอ้นี่ตายชัวร์ 1,000% อย่างใดอย่างหนึ่งนี่ก็เลยรับไม่ได้
อืม อืม
นะไม่ก็เลย
แล้วก็เลยเปลี่ยน
นี่ดำก็เลยเปลี่ยนแผน
ไม่รับ
เปลี่ยนละเอาด้านนี้แทน
มาพยายาม สร้างความแข็งแรงข้างล่างก่อน
อ่าฮะ
แล้วค่อยเดิน
ก็ค่อยไปรับข้างบน
ถ้างี้มันนี้ขาวกินเลยได้ไหมครับ
อ๋อกินเลยแต่ว่าเมนี้ก็ใหญ่
อ๋อ วันนี้ก็ทำอะไรบ้างขาวเหมือนกันใช่ไหม
ดำดำ
เขากินอย่างนี้เปล่า
อ๋อ ผมแบบนี้ก็คล้ายๆกัน
แค่นี้ก็พอแล้วไหมครับ
แค่กันแค่นี้ก็พออ๋อโอเคโอเค
แค่นี้ก็ทะลุแล้วใช่ไหม
ซึ่งเป็นอย่างนี้เป็นไงแต้ม
ผมว่าแบบนี้ไม่เคลียร์
ขาวกินเพิ่มไป 20กว่า
ไม่เคลียร์
ไม่เคลียร์
ใช่ไหมครับ
ไม่เคลียร์เพราะนี่ก็มีเพิ่มมาอีกหลายเป็นสิบเหมือนกัน
เราก็เพิ่มมาเหมือนกันใช่
เออขาวเดินแบบนี้ก็คือ
แต้มตรงนี้ก็เยอะเหมือนกัน
นี่ก็เท่ากัน
นี่ใหญ่นี่ใหญ่นี่ใหญ่แสดงว่านี่ก็ไม่ใช่ว่าจะพยายามจะกินอย่างเดียวเลยที่ไม่ได้ดูนะอันนี้ก็โอเคคุณก็ยังต้องคุณทำรอดอยู่ดีคุณทำซะนะมาดูต่อ
เออ ไม่ดูอะไรเลย
ขาวทำลายเชฟต่อ
ทำลายเชฟต่อด้านหนึ่งทำลายเชฟด้านหนึ่งตัวเองก็
แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
คือ ขาวเองก็ต้องห่วงตัวเองนะเช่นตรงนี้เริ่มมีห้องเหมือนกันขาวเริ่มแข็งแรงขึ้นมากๆเนาะ โอเคต่อครับนี่
ดำก็ทิ้งแล้วใช่ไหมไม่เอาแล้วรู้ว่าเชื่อมไปก็ไม่ค่อยดีนะ
ดำเชื่อมไปก็คือต่อไปขาวจะโดนเป็น
ถ้าเชื่อมปุ๊บ อืม
ก็คือทั้งกลุ่มก็มีโอกาสตายหมดพี่
ตอนนี้ก็คือน่าจะ
น่าจะเจ็บปวด
น่าเจ็บแล้วฮะ
เจ็บละ
ก็คือดำก็เลยต้องขายครึ่งหนึ่งเลย
รับไม่ได้ ต้องขายละคือตรงนั้นต้องขายละ
คือพยายามไม่เอารอดก่อน
เอาไม่ได้ละนะอะไรต้องทำรอดนะฮะนี่ก็เลยตัดเลย
ขาวก็เลยกินเลย
อ๋อ
กินเลย
งั้นเมื่อกี้ที่นับประมาณเท่าไหร่60 แต้มนี่เพิ่มมาอีก
บวกเข้าไปอีก
20แล้วก็ตรงนี้แปะ
10 กว่า
ขาดทุนไปอีก
ขาดทุนที่นี่ใช่ไหมครับเพราะที่นี่ขาวก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
ตรงนี้ชนะเยอะเลย
ตอนนี้คือกลายเป็นกระดานที่ขาวดีกว่าละตอนนี้
ดีกว่าเยอะเลยครับเพราะตรงนี้เองก็ยังไม่รอดเหมือนกัน
ดีกว่าเยอะเลย อันนี้ก็ยังไม่รอดอีก
ต้องเลย
อันนี้ต้องเดินอีกนะเลยทำไม่รอดทำไม่รอดโอเคนี่เป็น
ตกลงผมว่าเขาน่าจะพยายามกินครับ
ยังกินอีกเหรอครับไม่พออีกครับ
ก็ที่อื่นไม่มีที่ไหนใหญ่ครับก็เลยกิน
อ๋อ
พยายามกิน
คือเขาไม่ได้คิดกินมากเขาคิดเขาจะเล่นแบบนี้
เออ
ถูกป่ะแล้วก็เปลี่ยนทีนึง
ครับ
แต่ว่าเปลี่ยนทีนึงทีนี้เขาต่อ
แบบนี้ธรรมดาเลยครับ
เออ
ออกไม่ใช่เขาต่อออก
ดูง่ายเกินไปหรือเปล่าครับ
ไม่มันต่อออกถูกป่ะแทนที่เราจะได้อัตลิถูกไหม
ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ
เล่นก่อน ก็เล่นลูกนี้อันนี้คือเกมที่ในกระดาน นี่ก็เลยไม่ยอม
ดำก็เลยไม่ยอม
รับโดยอัตลิ
ไม่ยอมถ้าอย่างนี้อัตลิใช่ไหมครับ
โดยอัตลิกลายเป็นคู่นี้แลกกันขาวดีถูกไหมด้านต้นเลยไม่ยอม
อ่า
ก็เป็นมืออาชีพนะครับ
ไอ้ตรงนี้ มืออาชีพ
ขึ้นอ่า
เกากัน
คือเดินหักมุมแบบนี้แพ้เหมือนกันแต่เดินอย่างนี้ดีกว่าเผื่อมี
อืม
คือตอน
ความซับซ้อน
นี้เธอทับซ้อนแพ้อยู่แล้วตอนนี้ดำแพ้อยู่แล้วกินมาก่อนแพ้อยู่ดีนะ
เดิน ที่มันซับซ้อนเผื่อเขาเดินหนี
โอเคนะก็เลยต่อลง
นี่ขาวเลยตัดเลย
ตัด
ขาวตัดที่นี่ก็ใหญ่ใช่ไหมครับ
ไป
แล้วก็เดินต่อขึ้น
ดำก็พยายาม ขึ้น
แล้วก็
กิน
อืม ทิ่ม
จริงๆขาวเองก็ต้องเริ่มเสียวแล้วเนาะจะตายไหมเนี่ยกลางกระดาน
แต่ตรงนี้ตายแล้วนะครับ
อ๋อตรงนั้นก็
นี้ผมว่าดำจะพยายามจะกินไอ้ขาวข้างล่าง
อยู่แค่เดียว ตัดให้ได้ใช่ไหม
จริงๆครับกลุ่มข้างล่างกลุ่มนี้เป็นยังไงใช่อันนี้อัตลิตัดนะโอเคตัดขาวก็
ทำรอด
แต่ว่ารอดไม่น่ายากครับ
รอเป็นนายาโอเค
เพราะตรงนี้ damage ก็มีปัญหา
กินโอเคก็ตัด
อัตลิ
นี้นะ
ก็ตัด
ขาวเชื่อมอัตลิอีกทีนึง
กินตัดนี้ทีก็อัตลิ
อ๋อนี่เป็นโค้ง
นี่เป็นอะไรจะทำเป็น double โค้ดสองข้างนี่หรอ
รถเมนี้ขาวเต้ครับ เนี่ยครับมีตัด
ตัด
อ๋อรอดอยู่แล้วนะรอดอยู่แล้วนะขาวก็ไม่ต้องทำอะไร
แสดงว่าเดินนี้ก็รอดอยู่แล้ว แล้วก็เปิดโค้งไปเลย
แล้วก็กินใช่ไหมครับ
กิน ก็เชื่อม แล้วก็กินกลับแล้วตัด
เชื่อ อ๋อ เขาก็ตัดเลย
เอาก็กิน
กิน
อ๋อหาโค้ใช่ไหมครับหาโค้
นะ
โอ้นี้ขาวชิวๆครับ
ชิวๆกิน
ไม่กลัวตายอยู่แล้วตัดนี่เรือนี้ก็รอดอย่างในหลังนี้ใช่ไหม
อืม
นะครับขาวตอนนี้ก็ตัด
แล้วแต่ ละทำไม เอ้า
อืมตัด
แต่
เพราะดำมาเอาโค้งนี้
แล้วยังไงดำเล่นโค้งนี้เพื่ออะไรเนี่ยเพื่อเอากลุ่มนี้รอดเท่านั้นเองเหรออ๋อแสดงว่าดำที่ต้องขาวที่เล่นทั้งหมดนี้ที่เล่นโค้งนี้เพื่อจะมากินกลุ่มนี้อย่างนั้นเหรอ
ก็คือเดินสวนกลับนี้ก็
โคตรเลย อาร์ตซ่าอาร์ตซ่า
สมเป็นอาร์ซ่าจริงๆ
เอาแล้วตัดกลายเป็นไอ้กลุ่มที่ข้างล่างจะตายกลับกลายเป็นเอารอดออกไปอีกก้อนนี้รอดออกไปอีกแล้วดำบ้านอยู่แล้ว
ที่ตอนแรกเรารับที่นี่รวมกันหมด70ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ตรงนี้ตายก็ไม่ถึงแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าที่นี่รอดใช่ไหมครับ
แล้วกลายเป็นนี้ตายเองดิ โอ้ my god
คือตอนให้กินกลุ่มนี้ไปแล้วสร้างแต่ความปวดหัวให้ครับไม่ได้สร้างพื้นที่ให้
ไม่อร่อยไม่อร่อยท้องผูกท้องผูกนะไม่อร่อย
ครับไม่อร่อยครับ กินอย่างนี้อย่ากินดีกว่า
โอเคทีนี้อย่างนี้ตัด
พอได้ดูแล้วเขาก็จะมาถามใช่ไหมว่าใครพูดใช่ไหมครับ
<laughs> โอเคอ่ะ
ตัดแล้ว
ต่อตัดครับขาวตัดตอนนี้ก็จะเป็นตา ตอนนี้ก็คือตา
ดำกินปุ๊บ
ดำกินโคครับอันนี้ขาวตัด
ขาวตัดต่อไปก็จะเป็นดำตัด
เดินเร็วกันอีกนิดนึงนะคะ
ตอนนี้
ดำตัดโอเคตอนนี้ก็เกมก็ดำเนินอย่างค่อนข้างจะเดี๋ยวทีนี้ขาวดำก็รอดออกไปนะฮะ
ขาวรับครับ
อันนี้นะ
ครับนี่ก็ดำ
ตอนนี้ด้วย
ก็นี้นะฮะ ก็สรุปว่าสับไม่ได้ตายอ๋อ
อ๋อบังคับให้กินใช่ไหมบังคับให้กิน
ต้องกินไม่งั้นเดี๋ยวลงไม่พอ
เขากินหรือเปล่า
เขาไม่กิน
เขาไม่กินอ๋อเขาสวน
ขาวสวนครับ
ทำไมอ่ะ What happened
ก็นี่เดี๋ยวกินกันนี้ก็ใหญ่
ที่นี่รอดอยู่แล้วหรือเปล่า
อ๋อรอดอยู่แล้ว
รอดอยู่แล้ว
รอดอยู่แล้ว
สมมติว่าถ้าดำกินปุ๊บขาวก็ทำรอดใช่ไหมครับ
เหรอ
เอ้ยเหลือตรงนี้ถ้าขาวกินตรงนี้ครับนี่ก็ยังคงไม่รอด
เป็นโคอีกเป็นโคตะ
ครับ
เป็นโคนักเหรอ โอเคใช่ตรงนี้อาจจะเป็นก็เลยกินให้ดูจะได้ทำ
ดำก็กินเลย
รอด
รอดให้ดูนะฮะ
ครับ
แล้วก็เดิน
มันก็พยายามไปมั่ว
ทีนี้
อ๋อ
ดำรู้แล้วครับแต้มดำไม่พอ
ไม่พอละดำไม่พอ
ตรงนี้โล่งๆอยู่อาจจะไม่มั่วได้
แล้วก็เข้าไปรอด
นะแต่ก็
รอด
แล้วก็คงจะอ่านหมากกันเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าไม่รอดก็เลยเล่นที่อื่นต่อสร้างปัญหาไว้ก่อนนะฮะ โอเคตอนนี้กิน
โอ้ย
โอเคกิน กิน
ฮะ
กินไม่นี่อ่ะ
ดำ
มันก็เดินที่นี่
เข้าไป
กระจุก
ทดสอบ
แล้วก็อันนี้ก็คือใช้
โค้กลับ
นะฮะโค้ดนี้ก็คือค่อนข้างจะ ยังไงอ่ะ
ลำบากแล้วขาวรับเลยขาวไม่
กิน เอารับ
ถ้าไม่รับเดี๋ยวดำกินตรงนี้ก็รอดแล้วใช่ไหมครับ
เล่น
ใช่ใช่โอเคทีนี้ก็อยู่ในจุดสุดท้ายของเกมก็คือบริเวณนี้นะฮะเรามาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
จะรอดได้ไหมใช่ไหมครับ
จะรอดได้ไหม
คือขาวก็ต้องกินดำไม่ได้ครับดำก็คือถ้าอยากชนะก็ต้องพยายามรอดให้ได้
ก็ต้องรอดให้ได้ถ้ารอดได้ก็ชนะถ้ารอดไม่ได้ก็แพ้นะฮะโอเค
แต่กินก็ไม่ง่ายครับก็มีปัญหา
ใช่ตรงนี้คือเขาคงจะอ่านหมากกันเรียบร้อยเสร็จไปจนนะฮะ นี่
เดินไปเดินมาก็เริ่มไม่ชัวร์ว่ามันตาย
เต้เชื่อม
อืม
ก่อน
ปัญหาเยอะใช่ไหมครับ
เริ่มไปเริ่มมาเริ่ม
อ๋อ เริ่มมีลูกบ้าง
ไปเริ่มไปดำ
แล้ว ก็เป็นเลยที่
เริ่มเป็นห้องเริ่มเป็นห้อง
ทีนี้มี
อ่านมาขาด
อืม ต่อลงอีก อันนี้
ไป นะแล้วเขาก็กิน ดำก็อันนี้ก็เซนเต้นะครับเซนเต้เชื่อม
ต่อลง
ต่อลงเซนเต้นะไม่เด็กมีปลานะเอ๊ะรับลูก
ก็
แล้วกระโดด เข้าไป รับ แล้วสกัดจุดเชื่อม นะแล้วก็มาอยู่จุดสุดท้ายตรงนี้
แล้วก็กินเออ
ทีนี้ก็เป็นโจทย์เป็นตาย
เป็นตายนะสุดท้ายเขาก็เดินเม็ดที
ก็ลง
อ่า
นะนี่
ต่อลงใช่ไหมต้องต่อลงเท่านั้น
ซึ่งดำต่อลง
ต่อไปเป็น
แล้วไม่ต่อไปที่ขาวเดินก็คือเดินไปนี้ปึ้ง
ตายเท่มาก
นะ
ตายเท่มาก
แล้วก็บอกแล้วว่าลูกนี้ตาย
ตายยังไงครับ
นั่นน่ะดิผมเห็นแล้วเอ๊ะตายจริงไง
สมมุติถ้าเกิดเชื่อมก่อน
เชื่อม
อย่างนี้
ขาวตัดใช่ไหมครับ
ขาวตัด
เขาจะตัด
อ่าที่นี่ต้องเชื่อมใช่
ต้องเชื่อม
ไม่เชื่อมแล้วก็มาตัดข้างบนอ๋อ
ไหมครับ ตัดอีกทีหนึ่ง
นี่ก็กลายเป็น4เมตรที่ตาย
อ่า
ครับ
ตอนนี้มี1 2 3ลงนี่มี2ลงไอ้นี่ตายละอย่างนั้นโอเค แล้วยังไงต่อไม่มีทางเลือกอื่น คือไม่
พอขาวเดินไม่ปุ๊บดำก็ยอมแพ้
ดำก็เดินอีกทีหนึ่งก็คือทีมแพ้ละนะก็ไปเดินตรงนี้อีกทีหนึ่ง เขาก็ปิดท้ายลงมานะเกมนี้ก็จบลง นะก็จบลงโดยที่ว่าก็กลุ่มนี้ก็ตายกลุ่มนี้ของดำที่พยายามที่จะรอดก็ตายอยู่ดีนะตอนนี้ต้องอ่านหมากกันเยอะพอสมควรเพราะว่าดำเองจริงก็เตรียมพร้อมที่จะทำให้ตัวเองรอดจากการที่ไปกระแทกไว้นี้ก่อน ใช่ไหมสร้างปัญหาไว้แล้วก็พยายามจะรอดแต่สุดท้ายก็คือรีเซตอร์
อืม
นี่รีเซตอร์ของใครรู้ไหมเนี่ย
ตอนนี้เป็นแชมป์โลกอยู่ครับเป็นโปรที่หลายๆคนในโลกนี้ยอมรับว่าอ่านหมากได้ดี
อืมเป็นโปรเกาหลีครับ
แล้วก็ต่อสู้นี่เรียกได้ว่าเก่ง
อ่าฮะ
เก่งมาก
ที่สุดในโลกแล้ว
ต่อสู้เก่งมากเลย
ต่อสู้เก่งที่สุดในโลกเคยเล่นกับเขาปะ
เวลาอ่านมา
ไม่เคย
เหรอ
เคยเห็นเขาเล่นครับ
เคยเห็นเขาเล่นที่ไหน
ที่เกาหลีครับ
อ๋อเหรออ๋ออ๋ออ๋อ
คือแค่เห็นหน้าเขาก็อยากยอมแพ้แล้วครับ ผมพูดจริงๆนะครับ
อย่างนั้นเลย
ยอมเลยดีกว่าใช่ไหมครับ
คือแค่ไปเล่นเขาจ้องหน้านี่เกือบจะฆ่าผมแล้วถ้ามีมีดเขาคงมาแทงแล้ว
ตายดีกว่าใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก่อนแล้วรู้ไหมว่ารีสตอร์เขาอายุเท่าไหร่
น่าจะประมาณ
23 น่าจะเกือบ30 แล้ว
10 กว่าเออ30
เกือบ30แล้ว
ไม่ถึงเกือบ30
20กว่า
27 28 แถวเนี้ยครับ
เออ 27 28
27 28เหรอใช่
ครับ
เป็นน้องพี่อะ
คือคนละเรื่องกับลีดังอูครับ
น้องพี่
เดี๋ยวแล้วไม่ใช่ของพวกเราอ่ะ
โอ้เขาเก่งมากพี่
ไม่ใช่หมายถึงอายุไม่ใช่
อ๋อ
เยอะประมาณ
ฝีมืออย่าเทียบขอร้อง
อ๋อ
อายุเป็นไง
6-7 ปีครับเยอะกว่า
เออ
เขาเยอะกว่าพวกเรา6-7 ปีอ๋อโอเค นะโอเคก็สุดท้ายก็รีเซตต่อก็กินได้
กินหมดเลย
นะก็
ตายหมด
สุดท้ายก็กลายเป็นว่าจากตอนแรกตายก่อนแต่ใช้ประโยชน์จากการตายตรงนี้
เออ ใช่ในการล้อมสร้างกำแพงแล้วก็โจมตีกลุ่มนี้
สร้างแผนแล้วก็โจมตีกลุ่มนี้
แล้ว ดำกลัวขึ้นมาก็เลย จากในนี้
เราก็เลยมาเดินที่นี่เพื่ออยากจะลอก
ไม่ทันระวังตัวเอง
แต่ไปโดนตัดเม็ดนี้
ก็เลยโดนตัด
โดนตัดเกมก็เลยพลิกไปพลิกมาเลย นะครับผมโอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับผมเราก็แนะนำถึงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมในกระดานหน้าเดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าจะเป็นใครเป็นกระดานของใคร นะครับผมสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ
你有机会和了太等着，甚至创业了什么人笑着，天下谁的理由如何？只敢跟我背上我的，我的，全球了得，全那个图再寻觅一个，强不能测，谁是强者？谁在一统武林的资格？
就算你岁月流过去，清澈的勇气，洗涤过的回忆，我记得你骄傲的活下去。